ต่อมาครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในข้อที่ 12 นะครับก็คือหัวข้อเรื่องเสียงของเรานั่นเอง สำหรับเรื่องเสียงครับบนครับตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกกันว่าจริงๆเนื้อหามันค่อนข้างเยอะแต่ว่าเขาเนี่ยจะเจาะเล่นอยู่แค่ไม่กี่เรื่องนะครับซึ่งที่เคยออกข้อสอบมาแล้วเท่าที่เห็นนะก็จะมีเรื่องของการเกิดบีดนะครับนะมีเรื่องของระดับเสียงที่ให้มาเป็นกราฟนะครับว่าโอเคอันนี้คือขีดเริ่มต้นได้ยินเสียงนี่คือขีดเริ่มต้นของความเจ็บปวดเจ็บหูปวดหูสักอย่างหนึ่งทำนองนั้นอันนี้คือข้อสอบหลักๆที่เพิ่งออกมาแล้วแต่ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีหลายเรื่องมากนะครับที่น่าสนใจเช่นข้อนี้นะครับข้อนี้เป็นเรื่องของปรากฏการณ์ด็อปเปอร์นะครับเป็น Doppler effect ซึ่งก็น่าสนใจมากๆเหมือนกันนะฮะเป็นเรื่องที่เอาจริงๆเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังคำนวณไม่เป็นเลยด้วยซ้ำนะครับว่าเครื่องหมายเนี่ยจะใส่บวกใส่ลบยังไงนะครับก็เลยเล็งเห็นว่าถ้ามันออกแบบนี้น่าจะดีนะคาดหวังนะครับให้เขาออกสอบเรื่องด็อปเปอร์สักทีหนึ่งเพราะพี่เก็งมาหลายปีแล้วนะครับไม่ออกสักทีมาดูอีกหนึ่งปีครับคุณครับว่าด็อปเปอร์ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มกันเลยครับคุณครับตอนนี้เราอยู่ที่เรื่องของเสียงนะครับเป็นเสียงเนาะในข้อสอบอย่างที่บอกนะครับพี่เก็งมาเองนะฮะปีล่าสุดเนี่ยเขาออกเกี่ยวกับเรื่องของการเกิด beat ซึ่งมันไม่ได้ยากถูกปะก็เลยเล็งว่าจริงๆแล้วอย่าเลยนะครับมาดูเรื่องด็อปเปอร์ดีกว่ามาดูเรื่องการสั่นพ้องดีกว่านะครับมันดูมีอะไรมากกว่านิดนึงนะเริ่มกัน 12ได้บอกว่าเรามีรถตำรวจนะครับเปิดไซเรนนะฮะที่มีความถี่เนี่ย650 เฮิร์ตซ์ความถี่นะอะไรก็ไม่ทราบนะครับซึ่งรถตำรวจเนี่ยกำลังเคลื่อนที่ครับไปทางด้านขวานะด้วยอัตราเร็วนะครับ25 เมตรต่อวินาทีหากผู้สังเกตครับอยู่ด้านหน้ารถตำรวจนะครับกำลังเคลื่อนที่สวนทางนะอัตราเร็ว 10 เมตรต่อวินาทีคือไปทางซ้ายแหละนะฮะ10 เมตรต่อวินาทีอยากทราบครับว่ารู้ไหมว่าตอนเนี้ยผู้สังเกตของเราจะได้ยินเสียงไซเรนเนี่ยความถี่เท่ากับเท่าไหร่ถามหาความถี่ใช่ไหมครับที่ผู้สังเกตได้รับเนาะอันนี้เราจะเรียกเป็นตัว FO นะครับนะความถี่ปรากฏนะครับส่วนตัวความถี่ที่ไซเรนมันเปิดออกมาครับเราเรียกเป็นความถี่ของแหล่งกำเนิดนะฮะนะ F source FS โอเคไหมแบบนี้นะครับอัตราเร็วครับของรถเนี่ยคืออัตราเร็วของแหล่งกำเนิดโอเคไหมก็คือตัว V นะฮะก็เป็น VS แล้วก็อัตราเร็วของผู้สังเกตครับก็คือ VO นะครับตัวนี้กำหนดมาครับให้อัตราเร็วเสียงในอากาศนะฮะในขณะนั้นเนี่ยเท่ากับ 350 นะครับเมตรต่อวินาทีนี่คือตัว V เฉยนะเป็น V เสียงในอากาศเนาะสิ่งที่คนทราบครับก็คือว่าเวลาเราจะคำนวณเรื่องดองของด็อปเปอร์นะครับเราต้องลองมาดูทิศทางให้ดีเพราะว่าทิศทางเนี่ยสำคัญ มากๆมากๆนะครับเอางี้เลยดีกว่าขอเท้าความก่อนไหมว่าปรากฏการณ์ด็อปเปอร์คืออะไรนะครับ Doppler effect เนี่ยครับมันเกิดขึ้นเมื่อแหล่งกำเนิดเนี่ยกับผู้สังเกตนะครับมีการเคลื่อนที่สัมพัทธ์กันคือเรียกว่าลำโพงมันวางอยู่นิ่งๆอ่ะแล้วเราเดินเข้าหาเดินออกมาเงี้ยจริงๆเราก็จะรู้สึกมันต้องอย่างงี้ถ้าเกิดว่าลำโพงอยู่นิ่งๆนะเราเดินเข้าหานะครับเราเดินออกมาเนี่ยอันเนี้ยจะไม่รู้สึกอะไรโอเคปะแต่ครับถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยลำโพงของเราอ่ะมันมีการเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาได้ด้วยแล้วเราเป็นแหล่งเราเป็นผู้สังเกตนะครับเราไปแบบว่าเคลื่อนที่เข้าที่ออกจากมันเงี้ยอันเนี้ยเราจะได้รับความถี่นะครับที่แตกต่างกันไปจากที่ลำโพงปล่อยออกมาเช่นลำโพงเนี่ยอาจจะปล่อยคลื่นเสียงมาความถี่เท่ากับ500เฮิรตซ์สมมตินะครับหูเราเนี่ยอาจจะได้ยินเพี้ยนเป็น510เฮิรตซ์หรือว่า490เฮิรตซ์ก็ได้แล้วแต่การเคลื่อนที่โอเคไหมมันอาจจะไม่ได้500เป๊ะๆว่าง่ายๆเถอะอันนี้คือเรื่องของ Doppler effect เนาะทีเนี้ยสำหรับข้อนี้ครับมันจะมีรถตำรวจจริงมาลองว่ารถตำรวจไหม <laughs> อันนี้แล้วกันนะฮะรถตำรวจของพี่เนี่ยเป็นรถขนส่งนะฮะขนส่งผู้ร้ายนะครับแล้วก็คนร้ายก็อยู่ข้างหลังถูกไหมแบบเนี้ยนะฮะแถมล้อเนี่ย มันดูโปร่งๆไปหน่อยไหมใส่อะไรสักหน่อยนะฮะดำๆเลยสวยๆงามๆนะครับอันนี้คือรถตำรวจนะฮะรถตำรวจสำหรับครับเราเป็นผู้สังเกตนะฮะผู้สังเกตอย่างเราเนี่ยครับก็อยู่นี่นะฮะวิ่งมาฮะสวนทางทำไมไม่ทราบนะครับรถตำรวจอยากไปทางขวาเราวิ่งสวนทางเลยความเร็วเป็นไงบ้างครับลองดูสิความเร็วของรถตำรวจนะฮะเราให้เป็นตัว V อะไรนะ VS ใช่ไหมความเร็วของผู้สังเกตครับเราให้ V เลยนะ VO นะครับไปทางซ้ายเนาะจากนั้นครับความถี่ล่ะแหล่งกำเนิดเนี่ยปล่อยความถี่มาเป็นความถี่เท่ากับ FS โอเคไหมอันเนี้ยเซนก็ปล่อยมานะครับแบบนี้จากนะครับความถี่ที่เข้าหูเราเนี่ยแบบเข้ามองนี้แล้วนะเข้าหูเรานะฮะตรงนี้นะฮะอันเนี้ยก็เป็น FO โอเคไหมครับแบบนี้จากนั้นครับฟังให้ดีนะฮะอันนี้สำคัญมากนะทิศทางครับของอัตราเร็วเสียงครับทุกคนครับฟังพี่ชัดนะฮะฟังให้ดีนะเสียงเนี่ยมันเป็นคลื่นถูกไหมฮะซึ่งการที่เราจะได้ยินเสียงได้เสียงต้องเดินทางมาเข้าหูเราจริงไม่จริงดังนั้นครับให้จำไว้เลยนะครับว่าอัตราเร็วเสียงเนี่ยจะมีทิศทางเข้าหาผู้สังเกตเสมอนี่คืออัตราเร็วเสียงครับนี่คือตัว v จากนะครับสิ่งที่เราต้องทราบคือสูตรการคำนวณนะครับเวลาจะคำนวณเนี่ยสูตรที่ใช้มีสูตรเดียวนะก็คือว่าอยากได้ใช่ไหมความถี่ปรากฏคือตัว FO เนี่ยให้เราครับตั้งเลยครับว่าเราเนี่ยจะเอา v นะฮะเอา v คืออัตราเร็วอะตั้งไว้ข้างบนอันนี้อัตราเร็วเสียงในอากาศนะโอเคไหมแล้วก็ VO อยู่ข้างบนด้วยหารครับด้วย V นะฮะตัวนี้นะครับกับ VS แล้วค่อยไปคูณกับ FS คำถามคืออีตรงเนี้ยอะไรมันคือเครื่องหมายครับมันคือเครื่องหมายไม่บวกกับลบฮะแล้วแต่ทิศทางเวลาจะดูว่าไม่บวกกับลบดูยังไงครับให้ดูว่าตอนนี้ V กับ VO เนี่ยทิศเดียวกันไหมเช่น V กับ VO สวนทางกันสวนทางใส่บวกนะครับจำไว้เลยนะเขียนว่าสวนทางใส่บวกถูกป่ะถ้าเกิดว่าเดียวกันแล้วกันเดียวกันคือทางเดียวกันนะเติมลบโอเคไหมได้ไหมครับงานตัวนี้ครับ V กับ VO สวนทางใช่ไหมทำไงฮะใส่บวกเลยครับ V กับ VS ยังไงฮะทางเดียวกันนะฮะทางเดียวกันนะฮะลบเลยครับถูกไหมฮะแบบนี้ได้ไม่ได้ได้ถูกไหมได้ไหมที่เหลือการแทนเลขครับจบงานแล้วเนี่ยแค่นี้เองครับสูตรเดียวจบงานเลยครับนะลองแทนเลขกันดูครับ FO อยากได้ครับติดไว้ V อยู่ไหนฮะ V ของเราเนี่ย350 เมตรต่อ V เนาะใส่350 เข้าไปไปบวกกันนะฮะกับ VO ครับ VO คือ10นะครับบวก10หารนะครับด้วย V ใช่ไหม350นะครับลบอะไรอ่ะลบกับ VS VS คือ25แล้วก็คูณกับความถี่ครับที่ไซเรนปล่อยออกมาคือ650 เฮิร์ตซ์เลขมันง่ายจริงมากเพราะตัวนี้ลบกันก็325ใช่ไหมครับนะ 325 ครับไปหารนะฮะกับ650เนี่ยเหลือ2พอดีได้ไหมครับอันนี้360คูณ2เนี่ย720นะจบงานเรียบร้อยครับเราจะได้ว่าความถี่ที่ผู้สังเกตได้รับเนี่ยคือ700อะไรฮะ720เฮิร์ตซ์นั่นเองโอเคไหมครับงานเราก็จบครับงานง่ายไหมงานง่ายมากนะครับนะตอบเลยครับตอบข้อไหนตอบข้อ1คือเรื่องดอปเปอร์นะครับจริงๆมันถามได้อันอย่างเงี้ยถามได้1อันแล้วนะแต่อีกเรื่องที่ถามได้คือเรื่องของความยาวคลื่นเนาะเพราะว่าเราต้องรู้นะครับเวลาแหล่งกำเนิดมันเคลื่อนที่เนี่ยต่อให้เราไม่ต้องมีผู้สังเกตนะไม่ต้องมีผู้สังเกตนะครับเวลาแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาเนี่ยความยาวคลื่นด้านหน้าครับมันจะแคบนะฮะความยาวคลื่นด้านหลังมันจะกว้างโอเคปะซึ่งในแบบนั้นก็ถามได้เป็นอีกหนึ่งหัวข้อเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ก็สนใจเหมือนกันคือเรื่องของการสั่นพ้องในท่อนะครับก็จะมีท่อปลายปิดกับท่อปลายเปิดโอเคไหมครับอันนี้ต้องฝากทบทวนหน่อยในเรื่องเสียงหลักๆเนี่ยก็จะออกข้อสอบอยู่ราวๆนี้เรื่องการเกิด beat อีกอันนึงแต่ beat ออกสอบปีที่แล้วไปแล้วเพราะงั้นปีนี้ก็ไม่ควรจะออกสอบอีกแล้วนะครับก็คิดไว้ว่าน่าจะเป็นเรื่องของการสั่นพ้องนะครับเป็นเรื่องของ Doppler effect แล้วก็เป็นเรื่องของคลื่นกระแทกให้3เรื่องนี้แล้วกันเป็นเรื่องของระดับเสียงอีกอันนึงแถมอีกอันนึงหมดละ <laughs> หมดทั้งหมดแล้วครับไม่เหลือแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่12ของเรานะครับและเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในข้อถัดไปจบเรียบร้อยครับ